อ้าวจัดให้แล้วนะครับ กับรอก Penn ในตำนานครับ เจ้า Penn Pursuit สี่ที่ทุกคนรอคอยนะครับนะถามกันมาเยอะพี่ครับเมื่อไหร่มันจะเข้ามาสักที มาวันนี้จัดให้แล้วนะครับ กับเบอร์ยอดฮิตตลอดกาลครับ มาเริ่มกันที่เบอร์ ห้าพัน ก่อนเลย ตัวนี้นี่ใครที่เป็นสายป๊อปนะครับ สาย cast เหยื่อนะครับ จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเอาไปใส่คู่กับคัน เก้า ฟุต สิบ ฟุตก็หล่อไม่แพ้กัน ตัวนี้นะครับ Penn Pursuit สี่นะครับ body เขาจะเป็นกราไฟต์ สาม เอ็กซ์ นะครับ แข็งแรงทนทานไม่บิดตัวนะครับ spool เป็นอลูมิเนียมผ้าเบรก HT ร้อยเหมือนเดิมครับ แอร์โรเตอร์เบอร์ใหญ่มากนะครับ แขนระบบเกลียวมาพร้อมกับ knob ยาง อี วี เอ จาก Penn โดยตรงครับ เรียกได้ว่าตอบทุกโจทย์การใช้งานและไม่ต้องห่วงนะครับ รอก Penn นี่สายทะเลอยู่แล้วนะครับ สายถึกอยู่แล้วนะครับนะสาวก Penn จัดด่วนๆครับ กับรอก Penn งบประหยัดนะครับ เอาใจนักรบงบน้อยต้องจัดตัวนี้เลยครับ คุณภาพเกินราคาแน่นอน เบอร์ หกพัน ครับ นี่เสียงลั่น เสียงลั่นๆครับ แกนใหญ่ๆ ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่เอาไปตกปลาบึกนะครับ ตกปลาบึกปลาใหญ่หน่อยนะครับ ลงหน้าดินงานทะเลนะครับ ใส่คัน weight สัก สามหกสี่แปด นะครับ เอาไปเล่นปลาบึก เอาไปเล่นงานทะเลหน้าดินนะครับ จัดตัวนี้ได้เลยครับ กับเบอร์ หกพัน นะครับ ตัวนี้ลูกปืนสแตนเลส สี่ ลูกนะครับ body ก็จะเป็นกราไฟต์ สาม เอ็กซ์ เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำ body โลหะแล้วนะครับ เพราะว่ามันหนักนะครับ เขาจะใช้เป็นกราไฟต์ สาม เอ็กซ์ นะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงไม่บิดตัว แต่น้ำหนักเบา ผ้าเบรก HT ร้อยเหมือนเดิมครับ จุกๆนะพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนพี่เบิ้มของเราครับ สายปลาบึกล่าของใหญ่อย่างเดียวไม่ตกของเล็กครับ กับเบอร์ แปดพัน ครับ ให้ฟังเสียงก่อน กริ๊ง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 นะครับ ขนาดตัวก็จะมาฮือมาหน่อยนะครับ แต่สายปลาบึกก็ประมาณนี้อยู่แล้ว ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีนะครับ ไม่ได้หนักเหมือนตัวรุ่นเก่าๆแบบหนักตัวหนึ่งสามโลเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับ มันก็หนักไปหน่อยนะครับ ผ้าเบรก HT ร้อยเหมือนกันครับ ตัวนี้ลูกค้าสร้างตำนานไว้ที่บึงสำราญครับ ไซส์ร้อยอัดมาแล้วครับ ใช้แค่เบอร์ หกพัน ด้วย ไม่ได้ใช้เบอร์ แปดพัน อีกต่างหากนะครับ ใครสนใจนะครับ จัดด่วนๆนะครับ กับเจ้า Penn Pursuit สี่นะครับ เบอร์ ห้าพัน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ถือว่าเป็นรอกทะเลรอกแบบอเนกประสงค์ครอบคลุมการใช้งานที่ราคาไม่แรงนะครับ เป็นรอก SW ที่ราคาไม่แรงนะครับ เน้นใช้งานลุยๆนะครับ เบอร์ หกพัน ครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ โอ้โห โคตรคุ้มเลยถ้าใครแบบไม่ชอบรอกใหญ่จนเกินไปนะครับ แต่ต้องการความแข็งแรงทนทาน เบอร์ หกพัน ก็เป็นคำตอบที่ดีครับ ไซส์ร้อยอัดมาแล้วลูกค้าผมนะครับ เบอร์ แปดพัน ครับ พี่เบิ้มนะครับ สำหรับคนที่ไปพม่าไปอันดามันนะครับ หรือว่าตั้งใจจะไปเฝ้าไซส์ร้อยอย่างเดียวนะครับ จัดเบอร์ แปดพัน ได้เลยนะครับนะเบอร์ แปดพัน ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ค่าส่ง EMS ห้าสิบ บาททั่วประเทศไทย มีเข้ามาเบอร์ละ สิบ กว่าตัวเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นใครช้าหมดอดนะครับผม